โอเคก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Advanced Warfare EP ที่เท่าไหร่วะ 5 5แหละ 5แหละประมาณนั้น โอ้สวัสดีกีเดียน มึงใครเนี่ย
Welcome to Detroit!
ยินดีต้อนรับสู่ดีทรอยต์
2.5 million people live in camps just like this one.
2,500,000 คน 2ล้านกับอีกครึ่งล้าน
No fucking holiday. But they got food, water, security, all courtesy of Atlas.
อยู่นี่ ประมาณ
Now,
ไม่มีวันหยุด
KVA have the balls to move in next door.
มีอาหารมี น้ำ และตอน นี้ KVA แม่งก็มาเคาะประตูอยู่หน้าบ้าน แม่งเอ้ย4 ปีต่อมา
You look like shit.
โห
22 days straight.
ดูหนักเนี่ย
KVA doesn't take a break.
22 วันที่ KVA มันก็นั่นแหละ
Copy that. They were gonna start moving people back in next month.
รับทราบ
Then the KVA showed up. Now everything's on lockdown.
They're protecting our target.
พวกมันเริ่ม
We still locked in on him?
Dr.
เคลื่อนพลไปแล้วอะ
Pierre Denoir. He's in the Midtown Hospital.
ดร.เพียร์ เดนวา
We're green.
มันอยู่ในกลางเมือง
4 years of hunting down Hades, his right-hand man turns up at our doorstep.
เราได้ไฟเขียวแล้ว 4 ปีที่เราไล่ล่าเฮดิส และตอนนี้มันก็อยู่หน้าบ้านของเรา สวยนะ แต่ว่า โอเค speed เมาส์ประมาณนี้ มันจะไม่ลุกไม่ลื่นไม่บืดเกินไป ไม่วืดเกินไป <coughs> โห เสียงเดินเบาเบาต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่ซะเหลือเกิน เราเนี่ย
One second, Captain.
แป๊บนึงครับกัปตัน
Scanning for isotopes.
สแกนไอโซโทป รอสักครู่โอ้
What the hell are the KVA doing in Detroit, boss?
KVA มาทำอะไรในดีทรอยต์อะ บอส
An empty city without police or eyewitnesses.
เมืองที่ไม่มี
Good place to hide something.
ตำรวจนะ
Or someone.
มันเหมาะที่จะซ่อนบางอย่างหรือบางคน แปลคร่าวๆก็ประมาณนี้
Torres,
กิเดียน ทอเรส
you set?
Good to go.
โอเคไหม
Bikes are prepped.
พร้อมละ
Timeline is locked in.
All right,
ไทม์ไลน์
saddle up.
เซตเวลาเรียบร้อย ไปทุกคน ขึ้นอ่านมาไม่ใช่ <coughs> ขึ้นขี่ขึ้นเบาะ
Sync to me. Keep it on autopilot.
ซิงมา เดี๋ยวจะเปิด autopilot ให้ แวน
Bravo 2-1. Dr.
Bravo 21 ดรเดนวาซ่อนอยู่พิกัดในโรงพยาบาลสักที่
Danwa's holding position at the hospital.
หนึ่ง
Copy, Prophet. Hitting checkpoint blue in 5.
รับทราบโปรเฟ ต
Remember, capture only.
กำลังไปเช็ค
We need him to find Hades.
ใช่ไหมนะ จับอย่างเดียว
Roger.
เราอยาก ได้ข้อมูลไปหาเฮดิสรับทราบ
Bravo out.
Bravo เลิกกัน ก็เป็นแผนที่เข้าใจง่ายดี
Name and order number.
ชื่อแล้วก็รหัสภารกิจ
Gideon, order 5527.
กีเดียน ภารกิจ5527คำ สั่ง 5527
Hold on. Got 4 operatives on bikes heading in. Mission order 5527.
Operator Operative 2คนคำสั่ง 5527โอ
Okay,
เคผ่าน
you're good. Open it up.
เปิดรั้วแป้น Security for the new world เย้ย
Prophet,
Autopilot ปะเนี่ย
Bravo 2-1, moving past phase line Delta.
Prophet Bravo 21กำลังผ่าน ไปทางเส้นเดลต้าโคตร
Stay locked up.
เละ
Can't believe this is Detroit.
นี่จะเชื่อนี่คือดีทอย
Hasn't changed that much.
ก็เปลี่ยนไม่เยอะเปลี่ยนไปไม่เยอะเท่าไหร่นี่ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยจริงๆรถเละคนไม่อยู่มีน้ำขังในลานจอดไม่เยอะเท่าไหร่
Link up point ahead, 12 o'clock.
Link up จุดด้านหน้า 12 นาฬิกา
Prophet, Bravo 2-1 at link up point.
Prophet Bravo 2 Bravo 2 Bravo
Stand by.
Standing by, 2-1.
2 พร้อมโอเคพร้อมแล้ว21
Mitchell and I are taking the north side.
มิเชลและผมจะเข้าไปทาง เหนือ
You two are south.
คุณสองคนไปทาง ใต้
RV on Bates Street.
Roger that.
แล้วไปเจอกันที่เบรสตีรับทราบครับบอสบาย
ISR detecting movement, northwest at 100 meters from your position.
ISR จับ
We'll keep our heads on a swivel.
การเคลื่อนไหวได้ทางเหนือโอเคเราจะกวาดไล่กวาดไล่สวิป
Clean up vehicle ahead.
แบบ
No one's supposed to be in this sector.
กวาดตะเวน พื้นที่อะไรเงี้ย รถยังไปอยู่เลยอ่ะ
Watch your ROE. Maintain stealth.
ดู ROE ด้วยดูทำไมอ่ะ ROE ดูไงดูไม่เป็นดูแต่โซล่า ROE โอ้ชิต
Prophet, we're at checkpoint blue.
Prophet
Moving through the school.
เราอยู่ checkpoint ละ
Copy. We're tracking it.
รับทราบ กำลัง track อยู่โอ้โหมอไซค์แว่นเงียบอ่ะเนี่ย
Shit.
เราอะอะไรตัวอะไรเข้าไปหลอดไฟเหรอ ค่อยๆไปค่อยๆไป ยิงยิงยิงได้ปะยิงไม่ได้วะ ยิงไม่ได้ล็อก โอ้ย เวียนหัว โอ้ shit my god
Joker, I've got bodies.
โจ๊กเกอร์ เจอร่างวะ
Clean up crew. Hazmat suits missing.
เหมือนมันจะมากวาดหมดเลยอะ
Treat all hazmats as hostile.
ชุดกันแก๊สหายไปด้วย
If the KVA have been operating under disguise,
เพราะพวก KVA มันมาอยู่ที่นี่
there could be more of them than we thought.
มาก็น่าจะมีเยอะกว่าพวกเรานะ
Mitchell, get
มิเชลไปประตู นี่แปลได้มั่วมากกู เปิดประตูมึงใช้คนแขนขาดเปิดประตู โอ้สุดยอดอ่ะมีแขนแล้ว เกี่ยงไม่ได้แล้วมีแขน
Upstairs.
<laughs> ชั้นบน อ๋อกด C ครั้ง140 กว่าเฟรมก็ไม่ได้ช่วยให้มึงลื่นหรอกนะไปขึ้นไป เฮ้ย
This way.
ทางนี้ เสียงอะไรเอ่ย เสียงกูหรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้ดันเหล็กสุดยอด ล่วงไหมเนี่ย ไม่รู้โอ้โหวับ เฮ้ยเสียงดัง
Easy.
ใจเย็น ทางนี้ อ๋อโอ้ย
Pass.
ปล่อยมันไป โอ้ย ไม่อยากปล่อยอยากลงไปยิงกันได้ปะ ไปได้เลยปะ ไปได้เลยปะไปแล้วนี่ ไปได้แล้วนี่ไปได้แล้วนี่ ไปได้แล้ว แล้วนี่โอ้เหี้ยหัก โอ้โหตีนลอย
Mitchell,
มิเชลมิเชล
Mitchell! Hold tight. I'm trying to get down to you.
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจะลงพยายามลงไปช่วย ไม่ทันแล้วมันมาเลย โอ้ เป็นเรื่องจริงนี่หลังยอกว่าเดินไม่ได้
Bollocks. If you can, push to the south side. Link up there.
ถ้าขึ้นมาได้ไปทางเหนือเดี๋ยวไปลิงก์อัพกันที่นั่น
Mitchell, I'm seeing a lot of movement.
มิเชล
Stay hidden.
เย้ย ไม่มีใช่ไหม ขอทิมสักนิดนึง เฮ้ยเหี้ยไม่มีปืนไอ้สัตว์เรียบร้อย นี่นะ เกือบแล้ว เมื่อกี้ก็แทงนะแต่ปืนไม่ drop แปลกใจ มึนๆอยู่แหละทำไมปืนไม่ drop เฮ้ย ตกใจ อ๋อแดดตัวเอง เฮ้ยตัวหนึ่ง โอ้ เงา หมดแล้วปะเฮ้ยมีตัว เดี๋ยวค่อย ประมาณเนี้ยน่าจะหัว <coughs> ไม่มาแฮะ ไปไหนเหรอ เย้ยอะไร อะไร อะ เหี้ยหุ่น ใจหายแวบ <coughs> ไม่มีเฮ้ยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อะไร เอามานี่ แดกหินไปซะ เอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอ ห้าวหาญนักเหรอฮะ เดี๋ยวเช็ค
I'm external. Bottom of the fire escape.
มีใครอยากจะเข้ามาเช็คปะ ไม่มีละ เฮ้ย อะไรอะ
Mitchell, down here.
มิเชล ข้างล่าง ไหนวะ อ๋อ โอเค speed เมาส์ ไม่ใช่ ลุก ประมาณนี้ เอ้ย ต่อยหมาไปหนึ่งที ต่อยหมาไปที ต่อยไป เอาเหรอ เอาเหรอฮะ เอาเหรอ เอาเหรอฮะ ต่อยหมานี่ เท็ด โอ้เยอะนะน่า อะไรอ่ะ เอออะ ข้างบน เข้ามาทำไมเรา ระเบิดเท็ดยังอยู่เลย ตาย หัว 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 ข้างใน โอ้ข้างในกูเลย เดี๋ยวไว้ โอ้ เชี่ยไม่โดน เก็บ intel ก่อน กีเดียนในบ้าน กีเดียนในบ้าน เออ เจ็บ เจ็บ สองตัวในบ้าน ไม่ในบ้านหลังรถ ตัวนึง ย้าย มันย้าย มันน่าจะย้าย เฮ้ย เชี่ยแม่ง อ๋อ กีเดียน โธ่
Joker, I need a sit rep.
We're at the checkpoint on Bates Street. Got KVA everywhere.
Need the wheel. We're almost there.
โอ้โห งัดลอย นี่ ไอ้นี่ละเมดิก เอาไป เปิดเฟซ อะไรอะ AK12 เย้ย เอาวะ ฮู้ฮู้ฮู้ไม่น่าปาเทศเลย ไม่ตาย อู้เยอะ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  โอ้ได้โอ้ได้โอ้ได้ปุ่มไร บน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  ยังจะลุกขึ้นมาอีก นึกว่าตายอะนะ ผมมา น่าจะตาย ล้มหมอ ตายซะ อยู่ให้มันเปลืองงบประมาณ
There they are. Let's move.
เย้ย อยู่ไหนกันนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นนะเห็นนะ
This on the door. Biometric trace has a lock on it. Still at the hospital.
Good. We need to get off the X. Move out.
We got no cover on this street, boss.
The ambulance! That's our cover!
รถ ambulance อะไรวะ
Hospital, 100 meters.
ทำอะไร
Go.
100 เมตรไป เยอะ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 มันมา เอาไปแดกโอ้โหติดรถ ดันได้ดันได้ดันได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่กูใจแข็งกูใจแข็งพ่อกูใจแข็งมาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเริ่มไม่แข็งแล้ว ได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้แล้วเจ็บ เย้ยมึงใครเนี่ย เย้ยมึงใครเนี่ยไอ้สัส เนียนเหรอ เย้ยระเบิดระเบิดระเบิด ไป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 โอ้เขิน หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที โดน เฮ้ยมึงใครเนี่ย อะไรเนี่ย12 นาฬิกา ขอไว้หน่อยขอไว้หน่อย ไม่เห็นอะ แล้วตรงนี้ก็มีนะทำไมไม่ไปวะ เนี่ยสินะ ระเบิดเฮ้ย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  พอแล้วพอแล้ว ไม่อยากใจแข็งละ เล่นดีๆมั้ง ไปไปไปคือข้างบนหัวแตก อันนี้ปืนแหละ ไม่ กูจะเข้าทางไฮเวย์เอาไม่ได้ จบละ ไม่มีหน่อยอ๋อไม่มีรังกระสุนให้หน่อยอ๋อ
Second floor north corner.
Live at all costs.
จะเป็นนะ ไม่รู้ก่อนหน้านี้มันพูดว่าอะไรไม่รู้ ลืมไม่ได้แปลด้วย แฟลชแบงค์ เฮ้ยได้อยู่ เย้ยโทษ ไอ้เหี้ยเล่สวิปก่อนจะหมด แล้วห้องเดี๋ยวกูเก็บ intel แป๊บกูหิว โลภโลภช่วงนี้โลภ ทอเรส นั่น อ้าวผิดระเบิด สวัสดีครับกัปตัน หมดแล้วเหรอ งานง่ายไปปะ หมดแล้วล่ะ หัวร้องง่ายแม่งหน้าแดงเป็นแถบ
This is it. Mitchell,
นี่แหละมิเชลเปิดประตู ถีบประตูเลย เฮ้ยใครเนี่ยมึงใครเนี่ย ฟะเออโดนด้ามปืนตบเอื้อ ก็ทำไมอ่ะวิวอัพวิวดาวอ่ะ ก็ถูกแล้วนี่ ทุบ เอ้ยหวัดดีมึงใครเนี่ยไอ้สัตว์เอาไปแดก เฮ้ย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 อย่าควักปืนอย่าเล่นปืนอย่าเล่นปืน อย่าเล่นปืน นี่ยิงหายลงหน้าต่างไป
Don't shoot!
อย่ายิงอย่ายิงมิเชล เอาตัวมันมา มานี่ไอ้หมอกระเด็น
Seen your pal Hades
เห็นเฮดิสเพื่อนมึงปะ
I won't talk.
กูไม่พูดหรอก
That's what they all say.
เหรอมันก็พูดอย่างเงี้ยก่อนที่แม่งจะกรีดร้องอย่างกับหมา
Anything? You have no idea.
คิดจะเปลี่ยนว่าอะไรได้เหรอคิดว่าจะเปลี่ยนอะไรได้หรือไง ไม่มีไอ้แกไม่มีอะไรหรอกที่แบบว่า ปึ๊บ
Mitchell, on me.
อ้าว ขอโทษหมอ ขอโทษหมอไม่เป็นไรก็แปลใหม่ <laughs> เอาไป ตัวหนึ่ง แล้วอย่าช้า สวัสดีเพื่อน
Don't shoot! Mitchell, grab it.
เอามา
Seen your pal Hades recently?
เห็นเพื่อนปะนี่ไง เดี๋ยวหลอกเดิม
I won't talk.
กูไม่พูด
That's what they all say.
ก็พูดงั้นน่ะ
Just before the screaming
ก่อนที่แม่งจะเริ่มกรีดร้อง คิดว่าจะเปลี่ยนอะไรได้งั้นเหรอ
No idea what he's
ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยจะตายกันหมด
Not today.
ไม่ใช่วันนี้เว้ย
Dragon. Pleasure. Mitchell, on me.
เอาถุงคลุมหัวไป เย้ แล้วแบกไปไงอะ อันนี้ ลุกขึ้นมา ลุกอึ๊บโอเคสวย ทำดีมากโจ๊กเกอร์ Capacity มันแปลว่าอะไรอะความจุเหรอ ไม่น่าใช่ เอ้ยอะไรนี่ยานอวกาศก็ไม่ใช่ อะไรวะรถไฟโอ้โหยานอวกาศบ้านมึง ใครเนี่ยวันดีทอเรส รอกูนานไหมโทษทีแปลได้หรอกสองรอบ เผลอไปยิงหมอมันไส้เอ้ยอะไรโอ้โอ้ระเบิด แฟตเหรอ เฮ้ยพวกมาสองตัว เฮ้ย อุ้ยเข้าหัว เข้าสาม ไข่วะนะ เฮ้ยหายตัวได้ด้วยมึง เย็ดเคหายตัวได้ด้วย หน่วย Ghost ปะเนี่ย Recon Ghost Recon อาจจะหายตัวอย่างกับ Predator โอเคโอเค
Reactionary forces are inbound. We got you covered.
พวกเราเข้ามาละ
Now you take the doctor
เดี๋ยว cover
and move out while you can.
เอาหมอไป
Like to know who's watching my back, mate.
That's classified, mate.
ขอรู้ได้ไหมว่าใครส่งมา โทษทีอ่ะมันเป็นความลับน่ะ
Sure we're okay with this, boss?
คลาสฟิล เชื่อใจ
Not sure we have a choice.
เขาจะโอเคเหรอ ก็ไม่มีตัวเลือกแล้ว แบบนี้จะโอเคเหรอบอสประมาณนั้น
The hell was that?
อะไรอยู่ นะ
Fuck knows.
ไม่รู้อ่ะ
On the bikes, move.
กูก็ไม่รู้เหมือนกันขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป มา ไปโจ๊กเกอร์เอาหมอขึ้นรถปุ๊บสตาร์ทเครื่องแวน เย้ยอะไรเนี่ยไอ้กีเนี่ยไอ้สัตว์อย่ามาขับชน อ๋อ เย้ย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 โทษโทษโทษ
Mitchell, keep up!
มิเชลเร็วขอโทษกูขับชน
Watch it!
เย้ย ใส่ไม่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 โดนด้วยเย้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ขอโทษขอโทษเมื่อกี้กูขับชนกำแพงร้านค้าหิว อะไรเนี่ย เย้ยหอ
Look out!
ระวัง เฮ้ยรถไฟ เหินวุบ ดีจ้ากีเดียน ไอ้มานำรถกูได้ไงเนี่ย เฮ้ยรถกูต่อขบวนกันเอาโง่ขับชนเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยฮอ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  เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก เนอะเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น มีอะไรค่อยๆคุยกันดี เหินเหินรักสวยโอ้
There's the gate!
นั่นรู้อะ โอเครู้แล้ว แล้วมาจอด โอ้ ปึ๊บกันดั้มมอพิสูจน์เอ้ย โอ้ย นี่มันกันดั้มซีโร่ปะเนี่ย
Prophet, target is secured.
Prophet เป้า
Taking him in for interrogation.
หมาย เราได้เป้าหมายมาละ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้แปลไม่ทัน โอเค ก็ได้ยิงเยอะอยู่นะ อัพอะไรดีอะ Quick Aim แล้วกันไป ใช้บ่อยสุด โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายโทษคนละช่อง